เพิ่มค่าให้ของที่เรามองข้ามไป อย่างเปลือกส้มที่คั้นน้ำแล้วทิ้งเปลือกน่าเสียดายครับ หรือใบยูคาใช้แต่กิ่ง ทิ้งใบไว้มากมายที่จังหวัดสกลนคร แม้กระทั่งใบสาบเสือ ก็สามารถนำมาทำน้ำมันหอมระเหยเพิ่มมูลค่าได้ และนี่ครับวันนี้มาที่จังหวัดสกลนครครับ
นี่คือตะไคร้หอมนะครับ ที่อำเภอวาริชภูมิ เราจะทำตัวน้ำมันสกัด จากใบตะไคร้หอมแท้ๆเลยนะครับ มาดูกันครับว่า
ไม่ต้องไปซื้อน้ำหอมหรอก น้ำยาเขา
ให้ดีเห็นไหมครับคนนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเหลืองๆนะครับ ด้านล่างนี่คือน้ำ
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านประธานแม่งาน โดยเฉพาะครับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คณาจารย์และน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดสกลนคร ขาดไม่ได้เลยครับ ผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ นี่เลยครับพี่พรครับ รวมทั้งทุกท่านบางท่านมาไกลถึงจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับ หลายๆอำเภอรอบๆสกลนครด้วย ขออภัยถ้าเกิดไม่ได้ทักทายและพูดคุยกับทุกคนนะครับ นี่คือผู้ร่วมอบรมที่น่ารักครับกับโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่เกษตรกรรายย่อยครับ ผมมาดูเรื่องราวบางส่วนกันเลยครับ
นะครับแต่นี้ก็จะเป็นของกลุ่มที่วาริชภูมินะครับ ในการกลั่นหรือการใช้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันขออุบไว้ก่อนว่าเป็นเครื่องแบบไหนหน้าตายังไงถ้าใครสนใจก็ อีกอันที่สองก็มาดูได้ครับ
ทางคณาจารย์ของหลายๆมหาวิทยาลัยวันนี้ไม่ใช่มีแค่ราชภัฏสกลนครนะครับจริงๆผมไม่ได้พูดอย่างนี้นะ <laughs> ผมจะเป็นสไตล์เดินไปมาแล้วก็ค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับเราขออนุญาตใช้สไตล์ผมใช้นะครับ ผมจะสอนภาคปฏิบัติแปลว่าวันนี้เนี่ยจะมีการเก็บเกี่ยวตะไคร้แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้ส่งเสริมให้ปลูกตะไคร้หอมชัดเจนไหมครับมีอัดวิดีโอไว้ด้วยไม่ได้ส่งเสริมนะครับไม่ได้ปลูกห้ามปลูกอย่าปลูกแปลกไหม ทุกที่มาถึงก็บอกว่าปลูกใช่ไหมครับแต่อาจารย์แดงผมทำมา7 ปีที่สกลนครปลูกมาจากกอแรกที่จากบ้านที่อุบลนะครับจนวันนี้เนี่ยผลิตเองจากกอแรกขยายเองเต็มไร่เก็บเกี่ยวเองเครื่องสกัดเองเนี่ยผลิตด้วยตัวเองทำ Facebook ทำโซเชียลด้วยตัวเองมี member เกือบ 80,000 คนทั่วประเทศไทยที่อยู่ในงานขายไม่ได้พึ่งพาหน่วยงานรัฐหน่วยงานใดเลยไม่ได้หน่วยงานเดียวไม่ส่งเสริมให้ปลูกถ้าคุณไม่อะไรครับตั้งใจจริงแต่ด้วยเห็นความตั้งใจโอ้โหผมมาก็นี่ถือว่ามีความพร้อมเพรียงมากแล้วก็มีคือเมื่อกี้ผมนำรูปของทางชุมชนบ้านโกธาหายไปละให้ดูก็คือเหมือนกับเราเลยครับมีความเข้มแข็งมากฉะนั้นทุกๆพืชทุกๆสมุนไพรนะครับจะล้มเหลวหมดถ้าอยู่ในมือของคนที่ไม่จริงจัง อย่าปลูกนะครับใครบอกให้ปลูกอะไรอย่าปลูกเพราะว่าอะไรครับมันต้องมีการแปรรูปมันต้องมีการผลิตเป็น product เนี่ยฮะกว่าจะเป็น product แต่ละชิ้นเนี่ยครับมันไม่ได้มาได้เองเสร็จแล้วเป็นไงครับหลายมหาวิทยาลัยเนี่ย ทำสินค้าเป็นร้อยๆชิ้นวางเต็มแผงโชว์แต่การขายอยู่ที่ไหนถูกไหม บ้านผมชอบเจอว่าเห็นแล้วขายใส ขายไผ่ขายจังใดนะครับนี่ครับมันมาอยู่ที่การตลาดอีกครบวันนี้จะเปิดเผยให้เห็นทั้งหมดใครอยากถามอะไรอยากถ่ายรูปอยากจะขอความรู้อะไรถ้าให้ได้นะครับถ้าไม่ผิดเราจะบอกให้หมดเลยก็ทั้งวันอยู่กับพวกเราวันนี้โอเคไหมครับนั้นจะเป็นสไตล์ของคนที่ทำงานจริงไม่ใช่เป็นสไตล์ของนักวิชาการเพราะผมไม่ใช่อาจารย์ผมเป็นอาจารย์สอนถ่ายรูป <laughs> เป็นครูสอนถ่ายภาพไม่ใช่ครูมหาวิทยาลัยฉะนั้นก็จะทำงานอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย
คอยเย็น1 2หม้อก๋วยเตี๋ยว3ตัวแยกอันที่4รู้ไหมคืออะไร ใครรู้จักบ้างคืออะไรครับวันนี้ ขอแจ้งย้ำอีกทีนะครับว่านี่คือภาพของการอบรมเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าเป็นอบรมภาคปฏิบัติครับ ทำจริงออกไปตัดต้นตะไคร้นะครับผมมีการเดินไปเดินมาแทบจะตลอดเวลาครับแล้วก็มีการสอนถึงการเก็บเกี่ยวจริงๆด้วยนี่คือบางส่วนนะครับของการฝึกอบรมภาคปฏิบัติการผลิตน้ำมันหอมระเหยจากต้นตะไคร้หอมเป็นหลักครับมาดูเรื่องราวบางส่วนกันต่อเลยครับ
อ่านได้เลยครับน้อง ระวัง อ่านได้เลย ถุงมือไม่มีพอบอก เกี่ยวได้จนถึง จริงๆนะ โคนก็ใช้ได้นะแต่แค่ โคนแค่เดียวพอแล้ว
ครับ
แปรรูปน้ำมันหอมระเหย เป็นสเปรย์ไล่ยุงตะไคร้หอม ไม่ส่งร้านหรือตัวแทนที่ใดทั้งสิ้น ขายเองผ่านออนไลน์ ที่สวนของไม่พอขาย เพราะมีปริมาณไม่มาก ผลิตจากใบจริงๆของต้นตะไคร้หอม แม้ส่วนผสมอื่นที่เข้าสู่ผลิต จะมีเคมีบ้าง แต่น้ำมันหอมระเหยตะไคร้หอมที่เป็นพระเอกหลักคือ ของแท้จากธรรมชาติ ซึ่งในแต่ละปีก็ทำได้ไม่มาก ผลผลิตมีน้อย ทำงานทั้งหมดเอง ไม่มีคนงานประจำ ไม่มีและไม่เคยมีหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานใดเข้ามาส่งเสริม
ครับ ตอน ขยับมาเลยใกล้เข้ามาเรื่อยเข้ามาเด้อบ่เห็นบอกว่าเด้อมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยครับ ใครถ่ายรูปก็มาได้เลยครับ คือน้ำที่เราต้มนะครับมันก็จะ ขึ้นมาทางท่อนี้นะครับผมแต่ท่อนี้เนี่ยก็จะไหลลงมา ด้านบนจะมี คอยกดกลมๆอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันตัวน้ำจากข้างล่างเนี่ยไหลลดอุณหภูมิจากที่ร้อนๆเนี่ยให้มันเย็นลงมามันก็จะเกิดการควบแน่นลงเป็นหยดน้ำลงมาในนี้นะฮะน้ำเต็มเลยนะครับนี่คือตัวที่ได้มาน้ำอันนี้คือน้ำตามท่อไม่รับสะอาดแต่ข้างในนี่คือระบบปิดนะสะอาดสะอาดลงมา สุกลงที่นี่นะครับพอลงมาแล้วเนี่ยถ้าจะเห็น ถ้ามองให้ดีเห็นไหมด้านบนนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมเหลืองๆนะครับด้านล่างนี่คือน้ำเป็นเรียกว่าอะไรครับ ยังสามารถนำไปต้มซ้ำก็ได้ หรือนำไปใส่ใน พืชผักสวนครัวเป็นไล่ยุงอินทรีย์ได้เลยฉะนั้นอันนี้ขอใครจะกลับไปได้ใครอยากได้ก็มาขอผมจะทิ้งไว้ที่นี่ไม่เอาไปด้วยนะครับก็แบ่งกันเอาไปได้ ก็พูดง่ายๆว่าตัวนะ ขออนุญาตนะ น้ำอันนี้น่ะ คือมันสะอาด มัน <laughs> เป็นน้ำอุ่นนะแล้วก็หอมนะหอมมากนะครับเดี๋ยว แม่ใครลองดู ร่างกายจะหอม
อ่า
แล้ว
อยู่ข้างบนค่ะ
อันเนี้ย
มันจะเป็นส่วนผสมของน้ำไอจากสารจากตะไคร้หอมนะครับถ้าที่ทางการเขาเรียกว่าไฮโดรซอลนะครับก็เป็นน้ำเนี่ยที่เกิดจากการควบแน่นมาแล้ว
ครับผม
มีสารจากพืชสมุนไพรเข้ามาด้วย
ผมจะ
นะครับ
นำตัวนี้ทิ้งไว้ที่นี่มาขอได้ที่แม่พรแล้วกันเนาะ ดูนะครับผมจะเริ่ม เปิดน้ำออกมาเห็นไหมครับ น้ำนี้เป็นน้ำที่ต้มแล้วนะน้ำสุกสะอาดนะครับแต่กินเลย <laughs> สุกสะอาดกินได้มันเป็นตะไคร้หอมนะครับแต่ก็ไม่มีอันตราย น้ำพวกนี้ไม่ได้ปนเข้าไปเลยนะครับไม่ได้ปนเข้าไปเลย ผมก็จะ อันนี้น้ำอันนี้ผมไม่เอากลับเด้อทิ้งไว้นี่เลยใครอยากจะมันสะอาดแล้วก็สุกแล้วก็ใครจะเอาไปรดต้นไม้ที่บ้านก็ใช้ได้นั่นแปลว่าวันไหนที่เราทำอะไรครับน้ำสกัดน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเราก็ได้ยาไล่แมลงไม่ใช่ยาสิเขาเรียกว่าสมุนไพรไล่แมลงอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ น้ำมันอันนี้คือเอามาจากที่นี่เห็นไหมฮะเห็นมันเหลืองๆไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวขออนุญาต
ได้หลายเติบ กับน้ำยา ถูเฮือนไง ถูเฮือนอะไรยุง นั่นแหละมันก็หอมหอมเฮือนเอาก็หอม ไม่ต้องไปซื้อน้ำหอม น้ำยาเขา
ประมาณนี้ก็กล้าแล้วกันเนาะไม่ได้เป๊ะเนาะไม่ได้เป๊ะให้เห็นว่ามันอยู่อย่างนี้นะ คุณแม่ให้แม่ไปเลยครับคุณแม่ <laughs> ให้ไปเลย โอเค ก็ตัวนี้ก็นำไว้ใช้ได้เลยคุณแม่อันนี้ยกให้ครับ วันนี้นะครับมาอบรมเรื่องการสกัดน้ำมันหอมระเหยตะไคร้หอมนะครับปกติจะไม่เผยแพร่นะครับเพราะว่าอะไรครับทางนี้เลยครับผม วันนี้มาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน บุญนิยมสกล อโศกนะครับดูครับมีความพร้อมต่างๆมากมาย ซึ่งไม่ได้เพียงแค่ อบรมอย่างเดียวนะครับยังมีผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านด้วย
ย้ำชัดๆอีกทีนะครับด้วยความรักและจริงใจครับอย่าปลูกครับผมไม่ส่งเสริมให้ปลูกตะไคร้หอมครับถ้าท่านไม่มีกลุ่มหรือความพร้อมไม่มีความเข้มแข็งที่นี่ตะไคร้หอมนะครับเริ่มปลูกแล้วแล้วก็กำลังขยายที่เห็นกระหล่ำเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนำมาวางขายหมดเกลี้ยงเลยครับมาดูเรื่องราวอีกสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่ผมจะสรุปการอบรมในวันนี้ครับ
เปิดโครงการ การยกระดับเพิ่มมูลค่าสมุนไพรและการถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรรายย่อยจังหวัดสกลนครประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ในครั้งนี้
เรื่องบางแก้ปวดนะครับจากไพลจากสมุนไพรเบื้องต้นนั้นต้องสกัดเอาน้ำมันหอมระเหยออกมานะครับซึ่งอาจจะใช้เทคนิคของภูมิปัญญาท้องถิ่นแต่วันนี้เราใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับเพื่อให้การผลิตได้ปริมาณ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งพ่องานแม่งานนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมเต็มวันวันนี้นะครับให้ดำเนินด้วยความราบรื่นเรียบร้อยอาจารย์แดงนะครับผมเป็นวิทยากรก็ต้องขอขอบพระคุณครับถ้าไม่มีแม่งานที่ดีไม่มีชาวบ้านที่น่ารักมีความพร้อมตั้งใจเรียนก็คงไม่สามารถถ่ายทอดเนื้อหาดีๆได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ในรอบนี้เนี่ยเปิดเผยให้ ทุกขั้นตอนเลยครับแล้วก็หลังจากอบรมเสร็จดูครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ดูเปิดเผยสูตรแล้วก็แจกติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนี่เป็นทางมหาวิทยาลัยช่วย support นะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงณที่นี้ครับนี่คือภาพบรรยากาศเรื่องราวบางส่วนของการอบรมนะครับความรู้เทคโนโลยีสู่เกษตรกรรายย่อยที่อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับขอขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ที่แวะรับชมติดตามวิดีโอของ Rai5Dao ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ